สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dead by daylight mobile หรือว่า Dead by Daylight มือถือนะครับ ผมตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าผมนี่แหละ ที่จะเล่นโอนี้ให้โหดให้ได้ คือแบบตัวละครผมไม่รู้นะว่าในเซิร์ฟยุโรปมาเล่นง่ายหรือเปล่า แต่ว่าเซิร์ฟเอเชียตอนนี้แบบเล่นยากมากเลยนะครับ แล้วผมก็ได้ perk ประจำตัวคู่ใจมาแล้ว นั่นก็คือ perk Shadow Born หรือว่า perk ทางขวามือนะครับ เป็น perk เพิ่มมุมมองให้ฆาตกรเนี่ยมองกว้างขึ้นนะครับ ก็ ในตอนที่ผมเล่นในคอมผมใช้ perk เนี้ยบ่อยมากเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวละครอะไรก็แล้วแต่มันทำให้เราแบบเดินเข้าซอกได้ มันเห็นคนเยอะเวลาเราตีคนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีโอกาสที่แบบว่า มองเห็นคนได้เยอะกว่า เอาง่ายๆนะครับ ก็มุมมองก็อาจจะดีขึ้นนะครับ แต่ว่าประโยชน์มันเนี่ยไม่ค่อยมากนะ แต่ว่าผมก็ชอบใช้นะครับ เพราะว่ามันทำให้เราเล่นแล้วเรารู้สึกสนุกไอ้ perk ขวามือเนี่ย มันทำให้เราแบบ เหมือนเราเดินเร็วอ่ะ เหมือนหน้าจอมันยืดมันกว้างขึ้นมันเลยเหมือนทำให้เราเดินเร็วแล้วมันทำให้เราเล่นสนุกด้วยนะครับ ก็ perk ที่ผมใช้ตอนนี้นะ จะมี perk หัวหมู perk Shadow Ball perk กระทืบเครื่องปั่นไฟแรง แล้วก็ perk ล็อกเครื่องนะครับ ก็ ส่วน add-on จะมี perk เอ้ยส่วน add-on เนี่ยผมวันนี้ ตอนเนี้ยรอบนี้ผมจะใช้พุ่งเร็ว2อันเลย ผมอยากรู้ว่าถ้าใส่ Shadow Ball แล้วใส่พุ่งเร็ว2อันอะ มุมมองของคนเล่นอะมันจะไวแค่ไหนในมือถือนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย สุดยอดด่านเปรต ด่านเปรตด่านเปรตนรกมีบ้านเปรตนี่ด่านนี้โอนี้ไม่ถูกใจเลยนะครับ เพราะว่า มันขึ้นชั้นบนไง มันมีหลายชั้นโอนี้มันจะเก่งแบบชั้นเดียวอ่ะแบบ ไปได้เลย แต่อันนี้ถ้ามันวิ่งขึ้นบ้านผมก็อาจจะตีไม่โดนแล้วนะ เมื่อกี้เหมือนผมได้ยินเสียงใครเดิน นี่ไง คนแรก ผมไม่สนใจลงแรงอะไรทั้งนั้นนะ จะได้กี่ขีดจะ-1จะบวก0จะบวกอะไร ผมฟาดก่อน ผมสนแค่ว่าผมจบเกมได้ไวแค่ไหน นั่นคือหน้าที่ของฆาตกร เอื้อ นะครับ คือผมมันเต็มไปแล้วแหละ100ดาว โอเคครับ เดี๋ยวเอาคนนี้ไปแฝงก่อน ผมจะพยายามเปิดอันติแล้วทุบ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 ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เหมือนเป็นการฝึกไปในตัวด้วย แรงอะไรไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแหละ ดาบโคตรดูดิ พอเราใส่ perk Shadow Ball ใช่ป่ะ เราจะมองเห็นแบบซ้ายขวาเยอะ แล้วก็เห็นดาบเยอะแบบดาบยืดไปข้างหน้าเลยอะ แล้วดูมือเราดิยืดยืด ตรงนี้มีคนนะครับ มีรอยเท้าอยู่ มันไปไหนแล้ววะ มันเนียนปะเนี่ย เฮ้ย ผมขี้เกียจไล่เปิดตู้อะผมขออนุญาตไปดูอีกเครื่องนึงเลยแล้วกันนะ ตรงนี้มันหาไม่เจอแล้ววะ มาเล่นสายเนียนเสียเวลาเกิน มีคนช่วยกันแล้วด้วย ยังไม่ได้เปิดพลังเลย โอนี้มันไม่ค่อยเก่งมากอะ ยิ่งในมือถือยิ่งไม่เก่งเลย ปั่นไฟแบบ ไม่มองอะไรเลยเหรอ น้อง ทืบ โอนี้เป็นพวกสามกีบเหรอเนี่ย ผมเพิ่งเห็นขาเพิ่งเห็นตีนมันนี่ไงไอ้เจ๊ก เจสเต็ปตีหยอดหยอดตีแบบฉับไวเบิ้ลนาตีเลยนะครับผมไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแหละเข้าตู้ <laughs> เชี่ยเข้า ไม่สนผมไล่ฟาดก่อน หูโคตรเร็วเลยตรงนี้เหมือนมีรอยเท้าวิ่งอ้อมไปนะสองตัวหรือเปล่า ช่วยเพื่อนเหรอ ล้มสองไปเลยครับไปต่อนะเอ้ากระโดดลงมา เรียบเรียบ ไปต่อ ผมจะไปให้ไวที่สุด โอ้โหไม่ทันแล้วมันออกจากตู้พอดีวะพอมันเห็นเพื่อนล้มเยอะนี่มันออกจากตู้มาเลยนะ แต่ยังวิ่งอยู่แถวนี้นะครับนี่ได้ยินเสียงร้องอยู่เป็นขีดขีดแดงๆ ไม่วนบ้านเปรตหรอฮะบ้านใต้ดินน่ะ น่าจะจบเกมหรือเปล่าครับถ้าไม่มีลุกเองก็จบเกมแล้วแหละ ตอนนี้ครับล้มสี่แล้วนะแรงผมก็น่าจะไม่ขึ้นแหละเพราะมัน ไล่ตีแป๊บเดียวเอง จะพยายามเล่นโอนี้ทุกวันนะผมอ่ะตอนแรกผมฝึก Nurse เว้ย ฝึก Nurse ทุกวันจนแบบโอ้ Nurse เบื่อเอาโอนี้แล้วกันเล่นยากกว่าแต่ว่าสะใจเท่ด้วยโอเค ก็ ไม่น่าจะมีลุกเองกันแล้วนะครับตอนนี้ผมก็จะพยายามเอาคนไปแขวนเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมตัดสู่รอบต่อไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับด่านอะไรวะภาษาไทย ด่านไม่รู้แหละ ด่านโรงฆ่าสัตว์เน่าเหม็นโอเค เดี๋ยวผมต้องขอเพิ่มเสียงก่อนนะครับเพราะว่าเสียงเบานะ มือถือผมลำโพงแม่งโคตรกระหึ่มอ่ะแต่มันอาจจะแยกซ้ายขวาไม่ได้แต่ลำโพงดังมากผมไม่ใส่หูฟังเล่นสักครั้งอ่ะ มาเลยตรงนี้ผมเจอ3คนแต่เอาข้างหน้าก่อน วิ่งมาแบบนี้ ไม้อยู่ฝั่งนู้น โดนกูแล้ว ทื่อไม้ก่อนนะครับ มันสุ่มมาไม่ดีไงถ้าไม้สุ่มอยู่เกิดฝั่งใกล้ๆอ่ะมันไม่น่าจะโดนตีนะแต่ว่าเมื่อกี้ไม้สุ่มเกิดไกล ทำไมเขาวิ่งไปด้วยกันอ่ะ สองคนเหรอเป็นเพื่อนรักกันเหรอสองคนนี้ ดูดาบผมด้วยดาบผมยาวนี่ไงเอาอันนี้ส่องไฟเฉย เฮ้ยมันจะให้ผมตาบอดขอเก็บเลือดก่อนแล้วกันนะครับยังไม่แฝงนะ รอบนี้ add-on ที่ผมเอามาก็คือชาร์จเร็วกับพุ่งเร็ว รอบที่แล้วคือเอาพุ่งเร็ว2อันแต่นี่คือเอาชาร์จเร็วมาด้วย โอเคเปิดพลังได้เดี๋ยวเก็บลูกแก้วก่อน ไปลุยกันเลย เฮ้ยตรงนี้มีรอยเท้าปะเนี่ยเขาไปไหนเขาวิ่งเข้าบ้านไปแล้วเหรอ ไปไหนวะเอ้าไม่ใช่ อยู่ตรงนู้นนี่ไงรอยวิ่ง ดักหน้าปากซอยแล้วก็ทุบ เอ้ยไอ้นี่มันโอ้โห มันมองหลังตลอดเวลา เหลือคนเดียวเท่านั้นไปต่อเลยครับน่าจะอยู่ในบ้านหรือเปล่านะ ไม่มีหรอเดี๋ยวผมอ้อมเดี๋ยวผมอ้อม เดี๋ยวผมอ้อมก่อนผมกลับก่อน แถวนี้ป่าวะอันตีจะหมด เฮ้ยติด แล้วผมหาไม่เจอแล้วอะอยู่แถวนี้ปะ โอ้โหหมดอันตีแล้ว มีคนลุกขึ้นมาเองแล้วนะครับตอนนี้นะน่าจะอยู่ขอบแมปหรือเปล่า ผมหามันไม่เจอดิถ้าเจอนะจบเกม จบเกมเลย เอาไอ้ลุง ลุกขึ้นมาตอนนี้ เหลืออีก2คนครับ ตีได้เลือด อันตีได้ครึ่งหลอดแล้ว กระโดดลงมา มันตีได้ไม่ใช่หรอทำไมมันกระโดดไปฝั่งนั้นน่ะ เอ้ยอันนี้กวนตีแล้วกระโดดเรียกกูแล้ว เดี๋ยวขอเก็บเลือดนะครับ ยั่วเหรอยั่วเหรอกระโดดไปมายั่วเหรอ ยั่ว ต้องเจอกูแล้วไปไหนน้อง เฮ้ยอยู่นี่ ฟาดเลยเฮ้ย เอ้า ผมตีช้าไปตีไม่ถึก อ้อมหมุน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 โอ้ยเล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 ยหยุดก่อนได้ไหม โคตรยากเลยเอาไหม ยากๆถึงจะสนุกนั่นไปนู่นแล้ว โล่งๆแบบนี้ก็ฟาดไปเลยแล้วกัน มีอีกไหมหมดแล้วหรอ ที่มันดูบังคับยากเว้ยแต่มันสนุกนะจริงๆ ผมจะบอกให้ถ้าได้ลองเล่นสักทีหนึ่งแล้วจะรู้เลยว่าแบบ สนุกมาก ถ้าตีโดนนะ แต่ส่วนมากตีไม่โดนผม โอเคครับเดี๋ยวรอดูก่อนนะว่าเขาจะมี perk ลุกเองหรือเปล่าอย่างน้อยก็ต้องมีสักคนแหละแต่ว่ารอบนี้ไม่มีลุงบิน ผมจำชื่อไอเมกได้นะผมเจอเขาตั้งแต่เช้าแล้วตั้งแต่เล่นรอบ The Nurse ตั้งแต่ไปฝึก The Nurse แต่เขาไม่มีลุกเองกันเลยแสดงว่างั้นก็จบแล้วครับ สำหรับตัวละครโอนี้นะวันนี้ที่ผมจะมาฝึกเล่นแล้วก็ ผมไม่ได้สนใจแรงว่าแรงจะลดแรงจะขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องเดี๋ยวผมฝากประชาสัมพันธ์ด้วยเลยแล้วกันนะครับก็ Dead by Daylight จะมีจัดแข่งนะจัดแข่งแบบว่าเฉพาะทีม เฉพาะทีมเชิญอยู่อ่ะ ใครที่อยากดูแข่งแบบรายการขำๆก็เดือนหน้านะครับ เตรียมดูได้เลยนะก็มีทีมผมกับจานเจแล้วก็มีพวก อินฟลูคนต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาจานเจไปจูบเอง ก็เดี๋ยวผมเอาไปแขวนแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีแนะนำวิธีการเก็บ perk แบบง่ายๆมาฝาก เดี๋ยวผมแขวนเจ๊กเสร็จแล้วผมตัดภาพไปเลยแล้วกันนะวิธีการ หา perk แบบง่ายๆนะครับ ว่าจะทำยังไงดีผมก็เพิ่งรู้เมื่อประมาณไม่กี่วันนี้เองแหละ โอเคครับไป ตอนนี้ก็แขวน4แขวน3 อ่ะกลับมาหน้านี้เมื่อเราเล่นจบแมตช์เราจะ level up ใช่ไหมครับ แล้วเขาจะให้เราเลือกว่าเราจะเอา perk ไหน อันนี้มี perk Nurse Calling กับ Whisper ซึ่งเป็น perk ไม่จำเป็นสำหรับ oni ผมก็เลยคิดว่า เดี๋ยวผมจะ re เอาใหม่นะครับ ก็ทำการออกจากแอปเอ้ยออกจากแอปแล้วก็เข้าแอปใหม่นะ เดี๋ยวปัดก่อนปัดขึ้นปัดขึ้น ปัดออกก่อน ปัดออกให้หมด ปัดออกให้หมดแล้วก็เข้าใหม่นะครับ โอเคก็ พอเข้าใหม่ปุ๊บ ให้เราเลือกตัวละครโอนิเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เขาจะให้เลือก perk ใหม่ โอเคเดี๋ยวผมตัดไปเลยแล้วกัน เอาละครับ พอเข้าเกมมาใหม่แล้วใช่ไหมให้เรากดที่ตัวโอนิปุ๊บเนี่ย แล้วกดมุมซ้ายบนที่เป็นแดงๆ มันก็จะให้เลือก perk ใหม่ พอเราไม่ถูกใจเราก็ปัดอีก แล้วก็เข้าเกมใหม่ อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราเนี่ยจะเจอ perk ที่เราถูกใจ ตอนนี้ผมต้องการ perk กั้นหน้าต่าง ผมยังไม่มี perk กั้นหน้าต่างเลย ก็ผมจะเข้าเกมใหม่อีกรอบนึงนะ คือมันสามารถ re ได้เรื่อยๆเรื่อยๆเลย ถ้าเราแบบไม่พอใจอะ level up แล้วมันแบบให้ perk กากๆอะไรมาไม่รู้เราก็ไม่เอา เราก็เข้าใหม่นะ เอ้าคุณลืมกด โอเค เดี๋ยวกดใหม่ก่อน โหลดเข้านานนานโอเคครับ พอเข้ามาแล้วปุ๊บก็กดที่ตัวละครโอนิใหม่ แล้วก็กดที่มุมซ้ายบนที่เป็นแดงๆอ่ะเห็นปะที่มันจะเป็นรูปเป็นคนแล้วก็มีตุ่มแดงๆนะครับ ก็กดเข้าไปนะปึ๊บ แล้วเขาก็จะให้เลือกนี่ไง perk กั้นหน้าต่างเรามาแล้ว เราก็เลือกเลยอ่ะส่วนอันนี้เราไม่ชอบเราก็ปัดใหม่ อย่างเงี้ยทำไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะได้ perk ที่ต้องการ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ คลิปนี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่